โปรแกรมจิต สามร้อยหกสิบห้า วัน ฝึกจิตใต้สำนึก วันที่ หกสิบเจ็ด โปรแกรมสมองเพื่อความสงบนิ่ง ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางณปัจจุบันขณะ ที่ซึ่งเราจะร่วมกันค้นพบพลังแห่งความสงบภายในตัวคุณ พื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับการปล่อยวางความวุ่นวายภายนอก และกลับมาเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของจิตใจอีกครั้ง วันนี้เราจะใช้เวลาคุณภาพนี้ ในการฝึกฝนการโปรแกรมสมองของเราเสียใหม่ เพื่อสร้างเส้นทางแห่งความสงบนิ่ง ให้เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและยั่งยืน ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว ความคิดนับพันเรื่องวิ่งวนอยู่ในหัวของเราตลอดเวลา จนบางครั้งเราอาจรู้สึกหลงทาง เหนื่อยล้า และถูกตัดขาดจากความสุขที่แท้จริง แต่ข่าวดีก็คือ เราทุกคนมีศักยภาพที่จะกลับมาควบคุมสภาวะจิตใจของตนเองได้ เรามีกุญแจที่จะไขเข้าไปสู่ความสงบที่อยู่ภายในเสมอ การทำสมาธิในวันนี้จะเป็นเครื่องมือนำทางให้คุณได้พบกับกุญแจดอกนั้น
หัวใจสำคัญของการฝึกฝนในวันนี้ คือการเลือก AnchorPhrase หรือคำสั้นๆ ที่จะทำหน้าที่เป็นสมอให้ใจของคุณได้ยึดเหนี่ยว คำสั้นๆนี้จะเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียว เป็นคำที่คุณรู้สึกเชื่อมโยงด้วย อาจจะเป็นคำว่า นิ่งมั่น สงบเย็น ปล่อยวาง หรือคำอื่นๆ ที่มีความหมายเชิงบวกสำหรับคุณ ไม่จำเป็นต้องเป็นคำที่ลึกซึ้งซับซ้อน ขอเพียงเป็นคำที่เมื่อคุณเอ่ยในใจแล้ว รู้สึกถึงพลังและความตั้งใจที่คุณต้องการสร้างขึ้น เลือกคำของคุณตอนนี้ แล้วเก็บไว้ในใจเบาๆ เมื่อคุณพร้อมแล้ว ขอเชิญเริ่มต้นการเดินทางเข้าสู่ภายในด้วยกัน
ช่วงที่ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมของร่างกายและจิตใจ เริ่มต้นด้วยการมองหาสถานที่ที่คุณจะรู้สึกสบายและเป็นส่วนตัว อาจจะเป็นการนั่งบนเก้าอี้โดยวางเท้าราบกับพื้นทั้งสองข้าง หรือนั่งขัดสมาธิบนพื้นก็ได้ เลือกท่าที่คุณสามารถนั่งได้นิ่งและสบายที่สุด โดยที่แผ่นหลังยังคงตั้งตรงอย่างผ่อนคลาย ไม่เกร็งจนเกินไป เพื่อเปิดช่องให้พลังงานไหลเวียนได้อย่างสะดวก วางมือของคุณเบาๆบนหน้าตัก จะหงายหรือคว่ำฝ่ามือก็ได้ตามที่คุณรู้สึกเป็นธรรมชาติ ค่อยๆ ปิดเปลือกตาลงอย่างนุ่มนวล หรือหากคุณไม่สะดวกใจที่จะหลับตา ก็สามารถทอดสายตาลงต่ำ มองไปยังจุดใดจุดหนึ่งบนพื้นด้านหน้าอย่างผ่อนคลาย
ณ วินาทีนี้ ขอให้คุณรับรู้ถึงการมีอยู่ของร่างกายคุณในพื้นที่นี้ สัมผัสถึงน้ำหนักของร่างกายที่กดลงบนเก้าอี้หรือพื้น รับรู้ถึงเสื้อผ้าที่สัมผัสอยู่บนผิวหนังของคุณ รับรู้ถึงอากาศที่อยู่รอบตัวคุณ อุณหภูมิของห้อง จากนั้นค่อยๆย้ายความสนใจของคุณ มาที่ลมหายใจ ลมหายใจที่อยู่กับคุณเสมอมา แต่เราอาจไม่เคยสังเกตอย่างแท้จริง รับรู้ถึงลมหายใจที่ไหลเข้า และไหลออก อย่างช้าๆ เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพยายามควบคุม หรือเปลี่ยนแปลงจังหวะการหายใจของคุณ เพียงแค่ สังเกต และรับรู้เท่านั้น
สังเกตความรู้สึก เมื่อลมหายใจเย็นๆ ไหลผ่านปลายจมูกเข้าไป สังเกตการขยายตัวของหน้าอก และหน้าท้อง เมื่อปอดรับอากาศเข้าไปเต็มที่ และสังเกตความรู้สึกอุ่นๆ ของลมหายใจที่ไหลกลับออกมา สังเกตการยุบตัวลงของหน้าท้องและหน้าอก หายใจเข้า รับรู้ว่านี่คือลมหายใจเข้า หายใจออก รับรู้ว่านี่คือลมหายใจออก ขอให้คุณใช้ลมหายใจนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ทุกครั้งที่ความคิดใดๆผุดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีต ความกังวลในอนาคต หรือการตัดสินถูกผิดใดๆก็ตาม ขอให้คุณเพียงรับรู้ถึงการมีอยู่ของความคิดนั้น เหมือนก้อนเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า แล้วค่อยๆนำความสนใจของคุณกลับมาที่ลมหายใจอย่างนุ่มนวล กลับมาที่การขยายและยุบตัวของร่างกาย กลับมาที่ความรู้สึกที่ปลายจมูก ทำเช่นนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความเมตตาต่อตนเอง
ช่วงที่สอง การผ่อนคลายร่างกายอย่างล้ำลึก บัดนี้เราจะนำความตระหนักรู้เดินทางไปทั่วร่างกาย เพื่อปลดปล่อยความตึงเครียดที่อาจซ่อนอยู่ตามส่วนต่างๆอย่างอ่อนโยน การทำเช่นนี้เป็นการสื่อสารกับร่างกายโดยตรง เป็นการบอกเซลล์ทุกเซลล์ว่า ถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะ
เริ่มต้นด้วยการนำความสนใจทั้งหมดของคุณไปรวมอยู่ที่ปลายนิ้วเท้าทั้งสองข้าง ลองรู้สึกถึงนิ้วเท้าแต่ละนิ้วของคุณ รับรู้ถึงช่องว่างระหว่างนิ้วเท้า สัมผัสที่ปลายนิ้วเท้าอาจจะรู้สึกอุ่น เย็น หรือไม่มีความรู้สึกใด ๆ เลยก็ได้ ไม่เป็นไรเลย เพียงแค่รับรู้ตามที่เป็นจริง จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ และเมื่อคุณหายใจออก ลองจินตนาการว่าความตึงเครียดทั้งหมดที่สะสมอยู่บริเวณนิ้วเท้า ได้ไหลออกไปพร้อมกับลมหายใจ ปล่อยให้ปลายนิ้วเท้าของคุณผ่อนคลาย สบาย ค่อยๆเลื่อนความรู้สึกขึ้นมาที่ฝ่าเท้า ส้นเท้า และหลังเท้า สังเกตความรู้สึกที่ส่วนโค้งเว้าของฝ่าเท้า สัมผัสของพื้นหรือรองเท้าที่แตะอยู่ บริเวณนี้เป็นส่วนที่รองรับน้ำหนักของเรามาทั้งวัน ลองส่งความขอบคุณไปยังเท้าทั้งสองข้าง และเมื่อคุณหายใจออก ปล่อยให้เท้าทั้งหมดของคุณผ่อนคลายอย่างเต็มที่ จากนั้น เลื่อนความตระหนักรู้ขึ้นมาที่ข้อเท้า หน้าแข้ง และน่อง กล้ามเนื้อบริเวณน่องมักเป็นที่สะสมของความเมื่อยล้า หายใจเข้านำพลังงานบริสุทธิ์เข้าไป หายใจออก ปลดปล่อยความเหนื่อยล้าออกไปจนหมดสิ้น รู้สึกถึงความเบาสบายที่ค่อยๆแผ่ซ่านเข้ามาแทนที่
ตอนนี้นำความสนใจมาที่หัวเข่า ข้อต่อที่สำคัญซึ่งทำงานหนักเพื่อเราเสมอมา จากนั้นเลื่อนขึ้นมาที่ต้นขา ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง สัมผัสถึงกล้ามเนื้อมัดใหญ่บริเวณนี้ และในลมหายใจออกครั้งต่อไป อนุญาตให้ต้นขาทั้งสองข้างของคุณได้ปล่อยวาง ผ่อนคลาย รู้สึกถึงน้ำหนักของต้นขาที่วางอยู่บนที่นั่ง เลื่อนความสนใจขึ้นมาที่สะโพก บั้นท้าย และบริเวณอุ้งเชิงกราน พื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางของร่างกาย ปลดปล่อยความตึงเกร็งใด ๆ ที่อาจยึดไว้อยู่ในบริเวณนี้ หายใจออกยาวๆ แล้วปล่อยให้ทุกอย่างคลายออก
ตอนนี้ ให้ความสนใจกับบริเวณลำตัว เริ่มจากหน้าท้อง สังเกตการเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติของหน้าท้อง ตามจังหวะการหายใจ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าท้อง ปล่อยวางความรู้สึกจุกแน่น หรือความกังวลใดๆ ที่อาจเก็บไว้ในบริเวณนี้ เลื่อนขึ้นมาที่หน้าอก รับรู้ถึงการขยายตัวอย่างนุ่มนวลเมื่อหายใจเข้า และการคลายตัวเมื่อหายใจออก ปล่อยให้หัวใจของคุณเต้นในจังหวะที่สงบ และเป็นสุข จากนั้น ย้ายความรู้สึกไปที่แผ่นหลัง ส่วนล่าง หลังส่วนกลาง และหลังส่วนบนไปจนถึงสะบักไหล่ แผ่นหลังของเราแบกรับภาระมากมายในแต่ละวัน หายใจเข้าลึกๆ และเมื่อหายใจออก จินตนาการว่าความตึงเครียดทั้งหมดกำลังละลายหายไป เหมือนน้ำแข็งที่ค่อยๆละลายเมื่อโดนแสงแดด รู้สึกถึงแผ่นหลังที่ผ่อนคลาย และได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่
นำความสนใจมาที่ปลายนิ้วมือทั้งสองข้าง รับรู้ถึงปลายนิ้วแต่ละนิ้ว จากนั้นเลื่อนมาที่ฝ่ามือ หลังมือ และข้อมือ ค่อยๆเลื่อนความรู้สึกขึ้นมาตามแขนท่อนล่าง ข้อศอก และต้นแขน จนมาถึงหัวไหล่ หัวไหล่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามักจะเก็บความเครียดและความรับผิดชอบต่างๆไว้โดยไม่รู้ตัว ลองยกไหล่ขึ้นหาใบหูเล็กน้อย แล้วปล่อยลงมาพร้อมกับลมหายใจออก ทำซ้ำอีกครั้ง ยกขึ้น แล้วปล่อยลง รู้สึกถึงความตึงเครียดที่ถูกปลดปล่อยออกไป ตอนนี้นำความสนใจมาที่ลำคอและบ่า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณคอด้านหน้า ด้านหลัง
และด้านข้าง ปล่อยให้ศีรษะของคุณตั้งอยู่อย่างสมดุลบนลำคอที่ผ่อนคลาย
สุดท้าย นำความสนใจมาที่ใบหน้าของคุณ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกร ปล่อยให้ริมฝีปากเผยอออกจากกันเล็กน้อย ผ่อนคลายลิ้มในช่องปาก ผ่อนคลายแก้มทั้งสองข้าง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตา สัมผัสถึงความเรียบเนียนของเปลือกตาที่ปิดอยู่ ผ่อนคลายหน้าผาก ปล่อยให้รอยขมวดคิ้วคลายออก และรู้สึกถึงความสงบที่แผ่ไปทั่วทั้งใบหน้าและหนังศีรษะ ณ ขณะนี้ ร่างกายทุกส่วนของคุณกำลังพักผ่อนอย่างสมบูรณ์ รับรู้ถึงความรู้สึกเบาสบาย ความสงบที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกาย จากศีรษะจรดปลายเท้า และจากปลายเท้าจรดศีรษะ
ช่วงที่ สาม การโปรแกรมสมองด้วย AnchorPhrase เมื่อร่างกายของคุณได้เข้าสู่สภาวะแห่งการผ่อนคลายอย่างเต็มที่แล้ว จิตใจของคุณก็จะเริ่มสงบนิ่งและเปิดรับมากขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่เราจะเริ่มกระบวนการโปรแกรมสมองของเรา ซึ่งแท้จริงแล้ว คือการสร้างเส้นทางใหม่ให้กับระบบประสาท เป็นการฝึกฝนจิตใจให้คุ้นเคยกับสภาวะแห่งความสงบ จนกระทั่งมันกลายเป็นธรรมชาติใหม่ของเรา ณใจกลางของความสงบนี้ ขอให้นำคำสั้นๆ หรือ AnchorPhrase ที่คุณได้เลือกไว้ในตอนต้น กลับขึ้นมาในใจอีกครั้ง คำนั้นอาจจะเป็น นิ่งมั่น สงบเย็น หรือคำใดก็ตามที่คุณเลือก ตอนนี้เราจะผสานคำสั้นๆนี้เข้ากับจังหวะลมหายใจของคุณ เมื่อคุณหายใจเข้า ให้เอ่ยคำแรกของวลีในใจ และเมื่อคุณหายใจออก ให้เอ่ยคำที่สองของวลีในใจ
หายใจเข้า นิ่ง หายใจออก มั่น หายใจเข้า สงบ หายใจออก เย็น ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ตามจังหวะลมหายใจที่เป็นธรรมชาติของคุณ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องเค้นเสียงในใจ เพียงแค่เอ่ยคำนั้นออกมาเบาๆ ในพื้นที่ของความคิด หายใจเข้า คำแรก หายใจออก คำที่สอง ทุกครั้งที่คุณเอ่ยคำนี้ในใจ ให้รู้สึกถึงความหมายและพลังของคำนั้น ที่กำลังซึมซาบเข้าไปในทุกอณูของร่างกายและจิตใจ รู้สึกถึงความนิ่งที่กำลังก่อตัวขึ้นภายใน รู้สึกถึงความมั่น ดังขุนเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อลมพายุ รู้สึกถึงความสงบที่แผ่ซ่านเหมือนผืนน้ำในทะเลสาบที่ไร้แรงลม รู้สึกถึงความเย็นสบายที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจที่เหนื่อยล้า
ในช่วงแรกเป็นเรื่องธรรมดาอย่างยิ่งที่จิตใจของคุณอาจจะยังวอกแวก ความคิดอื่นๆอาจจะยังคงผุดขึ้นมา อาจจะเป็นภาพ เสียง หรือความรู้สึก เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้ตัวว่าจิตใจได้ล่องลอยไปจากคำภาวนาและลมหายใจ ขออย่าได้ตำหนิตัวเอง อย่ารู้สึกหงุดหงิดหรือผิดหวัง การรู้ตัวว่าใจลอย นั่นคือช่วงเวลาที่สวยงาม เพราะนั่นคือการที่คุณมีสติกลับคืนมาแล้ว เมื่อรู้ตัว ขอให้คุณยิ้มให้กับความคิดนั้นเบาๆ ขอบคุณที่มันแวะมาทักทาย แล้วค่อยๆ และอย่างนุ่มนวลที่สุด นำความสนใจของคุณกลับมาที่สมอ กลับมาที่ AnchorPhrase ของคุณ
หายใจเข้า คำแรก หายใจออก คำที่สอง จินตนาการว่าทุกครั้งที่คุณทำเช่นนี้ คุณกำลังสร้างร่องทางใหม่ขึ้นในสมอง เหมือนการย่ำเท้าซ้ำๆบนผืนหญ้า ในครั้งแรกๆ อาจจะยังมองไม่เห็นเส้นทาง แต่เมื่อคุณทำซ้ำไปเรื่อยๆ ร่องรอยนั้นจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้น ลึกขึ้น จนกลายเป็นทางเดินที่มั่นคง นี่คือกระบวนการโปรแกรมสมองที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เราไม่ได้กำลังบังคับหรือต่อสู้กับความคิด แต่เรากำลังเลือกอย่างอ่อนโยน เราเลือกที่จะกลับมาสู่ความสงบ เราเลือกที่จะกลับมาอยู่กับคำภาวนาของเรา ครั้งแล้ว ครั้งเล่า
ทุกๆ ครั้งที่คุณนำใจกลับมา คุณกำลังเสริมสร้าง กล้ามเนื้อแห่งสติให้แข็งแรงขึ้น คุณกำลังบอกกับจิตใต้สำนึกของคุณว่า ไม่ว่าพายุอารมณ์ หรือความคิดจะโหมกระหน่ำเพียงใด ฉันมีที่พักพิงที่ปลอดภัยอยู่ภายในเสมอ ฉันมีสมอที่มั่นคงแห่งนี้ ขอให้คุณอยู่กับการภาวนาคำสั้นๆ นี้ต่อไปอีกสักพัก ดื่มด่ำกับความรู้สึกที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นความรู้สึกสงบ ความว่าง ความเบาสบาย หรืออาจจะไม่มีความรู้สึกพิเศษใด ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ขอให้ยอมรับตามที่เป็น แค่เพียงได้กลับมาอยู่กับลมหายใจ และคำภาวนา นั่นคือความสำเร็จแล้ว หายใจเข้า นิ่ง หายใจออก มั่น ทุกครั้งที่ทำ คุณกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบลงในสวนแห่งจิตใจ ทุกครั้งที่ทำ คุณกำลังรดน้ำพรวนดิน ให้ต้นไม้แห่งสติ ให้มันได้เติบโต และแผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาแก่ชีวิตของคุณ นี่คือการลงทุนทางจิตวิญญาณที่ล้ำค่าที่สุด คือการให้ของขวัญแห่งความสงบกับตัวเอง
ช่วงที่ สี่ การกลับคืนสู่ปัจจุบัน เอาล่ะ บัดนี้ การเดินทางภายในของเราใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว แต่พลังและความสงบที่คุณได้สร้างขึ้น จะยังคงอยู่กับคุณต่อไป ค่อยๆ ปล่อยวางการภาวนา AnchorPhrase ของคุณ แต่ยังคงรักษาความตระหนักรู้ไว้ที่ลมหายใจ กลับมาสังเกตลมหายใจที่เข้าและออกอย่างเป็นธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง รับรู้ถึงสภาวะของร่างกายและจิตใจของคุณในตอนนี้ เปรียบเทียบกับตอนที่คุณเริ่มต้น อาจจะมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไป อาจจะสงบขึ้น ผ่อนคลายขึ้น หรือเบาสบายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ขอให้คุณรับรู้และยอมรับตามความเป็นจริง โดยไม่มีการตัดสิน จากนั้นค่อยๆเริ่มขยับร่างกายอย่างช้าๆ และนุ่มนวล เริ่มจากปลายนิ้วมือและปลายนิ้วเท้า หมุนข้อมือและข้อเท้าเบาๆ ค่อยๆ เหยียดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ เหมือนกับการบิดขี้เกียจในตอนเช้าที่สดใส สูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอด เติมความสดชื่นให้กับร่างกาย
เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆนำมือทั้งสองข้างมาประกบกันที่กลางอก หรือวางไว้บนหัวใจของคุณ ก้มศีรษะลงเล็กน้อย เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ ขอบคุณร่างกายนี้ ที่เป็นบ้านอันแสนวิเศษให้กับจิตใจ ขอบคุณจิตใจนี้ที่มีความสามารถในการเรียนรู้และเติบโต และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณตัวคุณเอง ที่ได้มอบเวลาและเจตนาที่ดี ในการฝึกฝน และดูแลจิตใจในวันนี้
จำไว้เสมอว่า การโปรแกรมสมองเพื่อสร้างความสงบนี้ คือทักษะที่สามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ทุกวัน ทุกเวลา ที่คุณรู้สึกวุ่นวายใจ คุณสามารถกลับมาหาลมหายใจของคุณ และกลับมาหา AnchorPhrase ของคุณได้เสมอ เมื่อคุณพร้อมอย่างเต็มที่แล้ว จึงค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ รับแสงและภาพรอบตัวเข้ามาอย่างนุ่มนวล กลับคืนสู่โลกภายนอก ด้วยหัวใจที่สงบและมั่นคงยิ่งขึ้น ขอให้คุณนำความสงบและความตระหนักรู้นี้ ติดตัวไปในทุกกิจกรรมของชีวิตที่เหลือในวันนี้ คำสั้นนี้จะกลายเป็นสัญญาณให้ใจของคุณนิ่งลง ขอบคุณที่ใช้เวลาร่วมกันในวันนี้ ขอให้คุณมีวันที่ยอดเยี่ยม เปี่ยมไปด้วยพลังและความสุข ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า คุณสามารถสร้างสรรค์ชีวิต ที่เปี่ยมไปด้วยความสำเร็จ ความสุข และความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างแท้จริง และจากการโปรแกรมจิตของช่อง MindVista ของเราครับ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป สวัสดีครับ